กรรมมันตามสนองไงเฮียแกล้งเพื่อนก็ เจอกูโจมตีไส้ติ่งไอ้เหี้ย
SMN
นี่ขี้เดี๋ยวนี้ขี้พี่โอมย้ายไปอยู่ไส้ติ่งแล้วเหรอ
แล้วมันทะลุไปโดนลำไส้เล็ก
นาซัส
ทำลายทุกอนู โอ้
นาเกีย
น่าเล่นป๊อปปี้นะน่าฆ่านาทัศได้
เอาป๊อปปี้คานาซาได้เหรอคะ
ใช่ทุบหน้าแตก
ใช่ได้
เฮ้ย
นาทัศ
เฮ้ยมันดีงามอ่ะ
มันแพ้เล่นทุกตัวอยู่แล้ว
เออนาซัสมันแพ้เล่นเกือบทุกตัว
ผมว่าพวกนายคงได้ win first win ต่อประมาณสักเที่ยงคืนอ่ะ
เฮ้ยเราเชื่อมั่นในมึงเชื่อมั่นในพลังของอาลีมึงก็ชนะแล้ว
มันไม่เหมือนสมัยก่อนปะวะที่แบบมียูกับโบ๊ทสองคนก็สบายตุ้ยอะไรเงี้ยผมก็ออฟ
นี่แหละไอ้เหี้ยมึงเชื่อมั่นใน
มีโอมเล่นแชมเปี้ยนอยู่เก็บหมดละ
หมาน้อยกับ หมาน้อยสองตัวไอ้เหี้ย
มีโอม
มันจะบอกเลยว่าไม่ควรเชื่อมันในหวานถ้าหวานไม่ได้จับโซน่าแล้วหวานรู้สึกหวานแม่งเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
เฮ้ยมาแลกคอมกัน โหให้กู
เอาง่ายๆพวกนายสองคนก็แค่เก็บ
ให้ไปจับจริง
CS ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไอหมาตัวบนก็จะ ขย้ำเลยแล้ว
ไอ้เหี้ย
พยายามไหนวะ
อืม
ตอนแรกกับออฟนี่แบบไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรเลยทีโบกับแอนดี้เดินไปเรื่อยเปื่อยเหี้ย
เดี๋ยว
เชื่อกูแล้วเดี๋ยวมึงก็จะรู้หมาโตบนเนี่ย carry เกมมาหลายเกมแล้วไอ้เหี้ย ส่วนหมาโตกลางเนี่ยหาเรื่องพังเกมมาหลายเกมแล้ว
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหาเซตโลแป๊บหนึ่ง
ไม่พังเกมตัวเองก็พังเกมมัน
ทำไมทวิตไม่โหลดอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่แม่งพังเกมตัวเองไอ้เหี้ย
โอ้
ขอให้ทวิตไม่โหด
ไม่ใช่ทวิตมันไม่โหลดหรอก
ไม่โหลด
อยู่41%
ดีละ
ไปโหลดแล้วไปแล้ว
โอ้โหพุ่งเลยว่ะกลับมานี่พุ่งเลยวะ
81 81แล้วอ่ะ
แม่งเป็นแบบมาร์ตินปลายเฮีย
พี่ยูได้ดูแรงพี่ยูได้ดูแรงทีมล่างเปล่า
อ้าวแล้วก็หยุด
ดูอยากรู้ไหมอะ
เอ้ยได้ดูได้ เอออยากรู้อยากรู้พูดมาเลย
ตัวไหนอ่ะ
ทั้งสองเลย
อ่า
สวิตกับอลิตา
นาซัส silver ทวิตโกอลิตา silver
โอ
ชา
ไม่เท่าไหร่อ่ะตาเนี้
้
เวอร์
ยสรุปว่าไม่เท่าไหร่
ส่วนไอ้นั่นบอล
ครั้ง
ไอ้
มันก็เท่าไหร่อยู่นะพี่เต้เพราะเราเจอซิลเวอร์กับโกเลยนะ
ครั้ง ครั้ง ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วบัตรก็ไม่เท่าไหร่
ข่าว
เฮ้ยมันต้องอัพอะไรก่อนวะจำไม่ได้แล้ว
โปโลโปโลตามเมื่อ
อัพ
หวาน
อัพ
กี้
จะเอาอะไร
สองก่อนแล้วกันอัพ
เข้า
อืม
สองค่ะอัพสอง
นาทีแรง
ของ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 
อัพสอง ฮะ
ของ
ของเอา Ancient Coin ไปค่ะ เอา Ancient Coin ไป
ไอที่บวกตังสองอะเต้
ซื้อแล้ว
ถ้ามีคลิปตายอะ
นั่นแหละ รู้แล้ว
เฮ้ยเล็ก
กด item ทั้งหมดค่ะแล้วก็มันจะอยู่
เล็กซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
เหลืองๆ
เอาพอร์ตแดงไปสองขวดกับพอร์ตฟ้าหนึ่งขวดเว้ย
แล้วก็
พอร์ตแดง
เออ
ไอ้โพชั่นนะนะ
น่าจะพอ เออพอร์ตแดงกับพอร์ตฟ้าหนึ่ง
เฮ้ยเคียกู
แล้วก็หวาดด้วย
วาดไอ้เฮียครั้งที่แล้วไม่เห็นมีวาดให้ซื้อไอ้เฮียผิดเลน
แค่นั้นแหละ แล้วก็ไปเลยเพื่อน
ปกติหวานจะเอาแดงหนึ่งฟ้าสองมันต่อยาว
ไม่ไง mastery เต้ไม่พอแล้ว up เอาตังค์เพิ่มอีก25
ๆอ๋อเออมาเจอรี่
ให้อีก50 เลยซื้อพอร์ตไปแค่
ไอ้โก
ไม่งั้นจะแนะนำให้ซื้อวาดอีกหนึ่งชิ้นดีกว่า
มันต้อง นี่ผมต้องมายืนกับพวกนายไหมเนี่ย มายืนแล้วกันมายืน
ช่วยสิ
ต้องดิมึง
<laughs> ช่วย
มายืน
ยังไม่ช่วยกูเลยเหรอ
สิวะ
มายืนข้างหลังโอม
เอาง่ายๆเต้พยายาม up skill 2นำอะแล้วมึงเอาชีวิตรอดให้ได้
อ๋อแล้วทิ้งหวานปะไอ้เหี้ยตัวคุยกูยังไม่รอดเลยเหี้ย
กดคิวเอา
ต้องตายดิต้องทำไงก็ได้ให้หวานรอด
รอดแล้ว
โอ้
เออ
เออแล้วมึงก็ตายไป
ไม่ต้องไปเปรี้ยวกันก็พอแล้ว
ฝั่งนู้นมันก็คงไม่เปรี้ยวหรอกไอ้วัว
กดคิว
ไม่เขาเห็นโซน่าเลเวลเท่านี้เขาเปรี้ยวไงโบส
เขาไม่รู้เขาไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้
ถ้าไม่ใช่พวกเรา
ออกถึกๆเลยออกถึกๆแล้วยืน
เออทำไมมึงไม่ใช่กูกับไอ้โบ๊ทเอะอะเดินกดไปเช็คไอ้เหี้ย
ทนเลย
ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย ไอ้ตัวเล็ก กวนตีเลโอ
แรงโดยรวมเราสูงกว่ามันนะ
<laughs>
แต่ยังไงก็ต้องระวังเวลคอสมันอันติมันน่ากลัวอยู่
ไม่เอาใช่ไหมเนี่ยอ้าว
โอ้ มาแล้วเหรอ
เพื่อน
นึกว่าไม่เอามัว
เล่นนาซัตไม่ต้องมานั่ง เจอนาซัตด้วยกันเอง
โอ้ปิงขึ้นสูงมากเลยอ่ะ
พอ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 
เกือบแล้วเกือบแล้วโอมถ้านายไม่ทักเรายิงเพลินแล้วเนี่ย
โอ้
กูรู้แล้วแหละไอ้เหี้ยมึง
อ่ะ
โอ้
อะ
สูงมาก
เตะตัด
<laughs>
นาซาร์แม่งเป็นสัตว์ประหลาดในช่วงซิลเวอร์
โอ๊ย
ก็เห็นชอบแบนกันจังเลยไม่รู้จะแบนไปทำไมนะตัด
นั่นดิ
ไม่กล้าวางตรงน้ำอ่ะกลัวโดนตุ๋ยอ่ะ
แม่งก็ชอบบอกไอ้เหี้ยเจอนาซาร์สู้ไม่ได้แน่นอน
มันต้องวางตรงน้ำด้วยใช่ไหมใช่แหละ เหี้ยละ
ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางก็ได้เพราะว่าเราให้คลิปดันเข้ามา เก็บไว้หวอนด้านขวา
ระวังแล้วกันชาโก้นี่มัน ตัวมันไอ้นั่นนะ
เดี๋ยวถ้าเราดันคลิปไปค่อยไปวอร์ดน้ำ
โดนละชาเลยใช่ไหม เฮ้ยอย่ามาทำอะไรผมไปเหี้ย
ชาโก้มันหายตัวได้นะระวัง
ไม่เห็นนะดิ
อู้
ทวิต ทวิตก็หายเหรอ
ทำไมคีปฝั่งมันเยอะจัง ลืมไปมันต้องช่วยหวานดีดีวะเออเฮียกูก็ยืนโง่เลย
ไม่ต้องตีค่ะไม่ต้องตี
อยู่เฉย
ปล่อยไปเลยมึงยืนคุมโซนให้หวานเฉยๆก็พอ
อืม
กดอยู่ให้มันให้หวานก็พอ ให้ตีคนเดียวมันจะตีง่าย
เพราะว่า
อ๋อมันจะ
หวานจะตั้งใจจะตัดคลิป
ถ้าดัน ค่อย
อย่างเดียว อุ้ยตัดคลิปไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ เชี่ยไม่
แม่ง
เฮียไม่กล้าเดิน กลัวแม่งดักตุ๋ยในน้ำมันหายไปตัวหนึ่งว่ะ
ก็ป่า
มันหายหรือมันหายตัววะ
ไม่มั่นใจก็ ไม่เอาดีกว่า
อ๋อทวิตมันยังไม่อยู่
ก็แล้ว อ๋อดีแล้วดีแล้วรีบกดมันเลยรีบกดมันรีบกดมัน
อ๋อนึกไปเฮียนึกว่าแม่งหายไปไหน
นาซัตกูบี้นาซัตแม่งเลชิบหาย
อันเนี้ยเนี่ยวอดได้แล้ววอดได้วอดน้ำได้
ไปตรงน้ำนะ
มึงไม่ต้องช่วยเลนใคร
โอ้ยกระตุกกระตุก
วอดน้ำได้วอดน้ำได้
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกชิบหายไอ้เหี้ย FPS ตก
กูว่าละ
โอเค
อ๋อหมาตัวบนแม่ง
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
ทีมนู้นแม่ง
โอ้
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ
หมาแม่งกากควาย
ขนาดเลยเหรอวะ
อะไรมึงอะไรมึง
ดูดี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 เลยอะ
เร็วแรกๆก็งี้ไง
โอ้แม่งพลาดไป3 ตัวละคลิป ซีเรียสนะเนี่ยซีเรียสนะเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่า
โหมันรีบเลยเหรอวะโบอส
อย่าเฮียอย่า
อยากนะอย่ากับหวานหวานนะ
เนี่ย พอลุมเขาก็ปากดีอย่างนี้ไง
ระวังระวัง
มีใครอยู่บ้างไหม
เหี้ย เก็บ CS ห่วยชิบหายเลยกู ไอ้เหี้ยกูว่ากูเก็บห่วยแล้ว
โอ้โห ตัดคลิปไม่โดน
ไอ้เหี้ยนี่ห่วยห่วยกว่ากูอีกเหรอ
โอ้โหแม่งปิงขึ้นหวานไม่รู้เลยอ่ะว่าคลิปแม่งเลือดเท่าไหร่แล้วอยู่ๆก็เด้งหายไปเลยอ่ะโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
มาละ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 มา
มาละมาละมาละ
โอ้
ละมาละ ฮือเอาละความสนุกผมหมดแล้วไอ้เหี้ย
กลัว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 แล้วกลัวแล้ว
ความสนุกผมหมดลงแล้วเฮ้ย
โบทจะกลับปะเนี่ยกำลังไป
แข็งเลยก็ได้มันไม่หวาน
กำลังไป
สวัสดี เค
มึงเวลหนึ่งใช่ไหมมึงเวลหนึ่งใช่ไหม มึงเวลหนึ่งใช่
เฮ้ยป่า
ระวัง
ไหม
ชาโคอยู่ในป่า
ระวังป่า เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอ
ว่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกิติศักดิ์ระวังป่ากันเลยทีเดียว
เคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปแล้วกูไอ้เหี้ย
ไม่หวาน
เหมือนมีคนเล่นมุกเหี้ยอะไรสักอย่าง
โบทถึงแล้ว
กูคิดไปเองหรือเปล่าวะเหมือนมีคนเล่นมุกเหี้ยอะไรสักอย่าง
ฮะ
อะไรระวังป่า
มันวินวอล์กนานแค่ไหน
โคตรโง่
แป๊บเดียวอ่ะ
มาก
มีหน้าที่ส่งคีย์ให้โบ๊ท
เดี๋ยวแม่งเปลี่ยนวาดเป็นเบอร์4ซะงั้น เดี๋ยวมันเพิ่งเปลี่ยนนานแล้ววะ
มันหวาน
เนี่ยแหละเฮียเลี้ยงโบ๊ทอย่างเงี้ยแหละไอ้สัส
เฮ้ยพลาดนั่นไง
กำลังไปอยู่
ไอ้ยะ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันจะไถเข้ามาระวังโอ้โหแม่งพูดยังไม่จบ
ยา ขอบคุณ ขอบคุณ
โดนดิครับ
กูออกวงนอกเลยขอบคุณไปแล้ว
เหี้ยอีกไหนเออสวย ไอ้เหี้ยอิงไหนไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ถึงใช่ไหมระยะไม่ถึง
เออกูหันหลังแล้วแบบ
อุ้ยเชี่ยไม่โดน
อ้า
เออรู้แล้วว่าระยะไม่ถึง
เอ้ย
ปล่อยไป
no no please
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีละดีละกูไม่ต้องเปลืองอีกไหน ไม่เปลือง
กูเมื่อกี้
เหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยว
นาซัตแม่งโง่ไงกูเลยไม่ต้องใช้
เดี๋ยววอร์ด เดี๋ยวค่อยวอร์ดเดี๋ยวพูด
แฟดกูเลยเหลือมา
ไม่ทันละ
เลยมั่นใจว่ายังไงเวลกอตายแน่เมื่อกี้ไม่ว่าจะท่าไหนก็
แล้วถ้าถาม
โอ้มีสตันให้มึงชามแบบ
ขึงสุดระยะเมื่อกี้
เฮียเฮีย
ไม่
มันเอามา
เฮีย
โดนนี่ขอด่าที
ล่อ เราอ่ะเอ
มันสุดระยะเว้ยไอ้เหี้ยก็โดนจริงอะแต่แบบไอ้เหี้ยแม่งสุดระยะถ้าเกิดไม่โดนแม่งถอยนิดเดียวก็ไม่โดนแล้วไง
เพื่อ
มึงอย่าทำตัวเต้ดิ
โอ้ย
อยู่แล้วว่าทำตัวเต้
สวยงาม
บอส
มันก็หิวได้อีกอะโอ้ยรู้สึกว่าไร้ค่าเหลือเกิน อีกเวล
อะไรค่านี่คือมึงหรือมัน
กูได้ยิง skill ไปทำไมไม่รู้เดี๋ยวมันก็หิวอีกเดี๋ยวโอ้ ลอยแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็หมดถ้ามึงยิงไปอย่างนั้นเรื่อยๆเดี๋ยวมานามก็หมดเลยต้า
อีกแป๊บ
มานาเราก็หมดไง
ไม่นานหรอก
เออ
เฮ้ยเราหมดแต่ว่าเราบี้มันได้อยู่
พูดมีประเด็น อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ โอ้ยเฮียเจอคลิปตีไป
โอ้ย
โอ้ ไม่ต้องแอบเลยเฮีย
แบบเรียนไม่ได้เลย แต่ก็
โอ้ยโอ้โห เบาแสนเบา
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดน
ทำไมหนอเต้ถึงเบาเซนเบา
เลเวลแรกๆไงของไม่มี
เฮ้ยแรกๆโซน่าจะแรงมาก
บอกแล้วถ้าเล่นเวทดีๆอ่ะโซน่าแรงมาก
แรงมากเลยถ้าเอา AP มาแรกๆเนี่ยแม่ง
ก็บอกแล้วให้เล่นเลยโซน่ามิดอ่ะเพื่อน
สะอึก
ไม่ไหน
แล้วเดี๋ยวเอาไปป่า
โอ้โห
โอ้โหโซน่ามี ไม่เอาอ่ะกลัวไม่ทันอ่ะ skill cooldown ไม่ทันอ่ะ
ไอ้หนูไอ้เฮียทวิตมันเริ่มแล้วนะมันเริ่มทำอะไรไม่รู้
ลอง
โอ้ไอ้เหี้ย
ตายไป
แอบแอบ
ไม่นะ
เจ็ดเค
กำลังไปบดไอ้เหี้ยถอยดิ
เดี๋ยว
ไม่ทันกูไม่มีอะไรฉะนั้นแล้วมันแกล้งกู
ไอ้ควายแอบควายแอบ
ทันได้ ตาย
โอ้ไม่กล้าไม่กล้าเดินกลัวชาโก้เออ
นี่ไง
เฮ้ยสวยสวยเอาได้เอา
ถอยถอยถอยอมถอยถอย
ถอยแล้วถอยแล้ว
ทำไมชอบ skinship จังวะ
โอ้ยโบทเหี้ยเมื่อกี้จะมาเอาเลสเฉยๆ
ไม่เป็นไร
มึงเตรียมตัวโดนได้แล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ได้เก่ง
โอ้ยพี่กลัวพี่เต้
หวานเถอะ โอ้ยหวานกูแล้วพี่จะเหลืออะไรล่ะครับ มาดิ ต้องรอมันเข้าอ่ะไม่กล้าบวก โอ้ย มาเร็วควายมาเร็วควาย
ใช่ใช่ พยายามอย่าวอร์ดข้างล่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะวอร์ดพุ่มล่างอ่ะ
มุมล่าง เดี๋ยวรอก่อนไอ้เหี้ยแม่งแอบอีกแล้ว
ใช่
กระโดดไปดิเหี้ยเอายิงก็ได้อ่ะนี่เนี่ย
แต่เมื่อกี้มึงตัดสินใจถูกที่หันไปอันตีสู้ต่อนะบด
skinship
เออไม่งั้นกูตายอยู่
โอ้ยอยู่
โอ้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 ยเหี้ย
อ่ะ
กูกลัวนะเนี่ย กูกลัวนะเนี่ย
ลงละ ตรงกลางนั่นแหละ ตายมึงเวลกอส
พวกเราจะยืนมองหน้ากันอีกนานไหม โอ้โหทำไมมันออกหมดเลย
เว้ย ชาโก้สังเวย
ซีเอสแม่งตามมาแล้ว แม่งตัดคลิปเดียวหวานวะ
เมื่อกี้ทำไมแฟดนะไอ้ชาโก้ตายฟรีเรียบร้อย
ฉัน
ตายแน่นอน
ดับเบิล แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยออกตกใจเฮียคือดูว่าไฮยูมา เออ
เองเลย
โอ้ยสัตว์ไปให้กูอันติหน่อยวะ โอมดีบ้างโอมดีบ้าง อะไรวะมันไม่ถึงอ่ะ
ไหน ตัดไม่รู้ไปไหน
โอ๊ย
เฮ้ย
ติดคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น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 
ชาเข้ามา
เนี่ยกูนึกว่าจะเวลคอจะมาดูวันนี้ฮะซื้อพอร์ตมาตั้ง3 ขวดไม่ได้ใช้สักขวด
โอ้โห
เสียดายของ
ปิงขึ้น
หาย
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยว
เฮียปิงขึ้น
ไอ้ไม่ทิวไม่โดนหวาน
ซีเรียสกูขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว
วันศุกร์มั้งที่รักแต่เขาไม่เป็นไรนะ
เฮีย ไม่เขาเป็นทุกวันเขาเป็นทุกวันช่วงนี้
เมื่อวานยังไม่เป็นไรเลยนี่
เป็นเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานบ่นจนขี้เกียจบ่นน่ะ
ตายละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
โซน่านี่เดินช้าเนาะ
มึงมีรองเท้ายังไรสัตว์
ใช่ใช่ แล้วรอ skill สามไงเดี๋ยว
อย่าง
skill สามมาก็เร็วแล้วแหละ
รองตีนยังไม่มีเลยบทเดินช้าไอ้สัตว์
เออ อัพหนึ่ง เต้ สามเอาไว้หนึ่งด้วย ไม่ใช่ไม่อัพเลยเฮ้ยเวลคอร์สเหมือนลงแต่ยังไม่ลง
ทีมนู้นไม่อ่อนไปวะ
เออไม่ดีว่ะ เดาวินแน่
โอ้โหแม่งไม่สนุกเลยอ่ะ
เออเอ้ยอย่าเลยแค่นี้ดีแล้ว
หวานแม่งแหลกมากอ่ะ
ก็เพราะว่ามีไอ้เต้มาดึงแน่เลยดึงลง
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมดีแล้ว อะไรวะ
ดูไอ้โบ๊ทดิเฮียบี้เลนบนถ้าแบบ96ต่อ129 สแต็กไอ้เฮีย30 สแต็กเบาๆครับ
หวานปิงขึ้นไม่กล้ากดเลย
โบ๊ทหนีไหมหนีถอยแกล้งไม่ไหวแกล้งไม่ไหวเฮีย
<coughs>
อ้าวอันตีหมดแล้วใช่ปะ
มันยังไม่ได้อัติ
ไม่หมายถึงมัน
โอ้ย เลิกแอบเถอะควายครับ เห็นเหอะ
เนี่ยเอาแล้ว
อุ้ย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 
หวานอยู่ไหนวะ
หวานอยู่น้ำเอ้ย
ตัวปลอมไอ้เหี้ย มึงนี่ก็ชอบเสียเลือดจังเลยเนาะไอ้สัส
นาซ้ายมันไอ้นั่นดีอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ยะ เฮ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยควายหลบควายหลบ
มันดีเลือดดีมาก
ได้ป้อมสบายสบาย อาโก้อยู่ไหนวะ
ไม่รบกวนโบนละ
เนี่ยแก๊ง
ขอจิกะ
ล่างแม่ง มาแก๊งล่างหน่อยนะ
มีใครอยู่บ้างไหม
หนูแม่งไม่ได้โหดนะหนูแม่งไม่มีไม่ skill ไม่
วาร์ปมาได้ทุกเทพมาก
อะไรเลยโอ้โห ping ขึ้น
กูอยู่โบน
ping ขึ้นโอ้โห
ถอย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 
กลางที่ชอบสัตว์ยังไม่ได้ต้องมา
ถอยเร็ว
ถอยเหรอถอยเหรอ
เอาถ้าปีขึ้นจะบวกกันได้แล้วแต่
<laughs> ไม่นึกว่าเห็นอะไรตกใจนึกว่าเห็นอะไร
ไม่รู้มีควายแอบอยู่ในป่าควายออกไปแล้ว
หน้าเหี้ย
อะไรวะโอ้จะแบ่งเอ้ยทำอะไรของมันเนี่ย นายจะเอาเหรอ อย่าเอาเลยเราเล่นไม่เก่ง
มันมากวนตีนไม่ให้หวานตัดคลิปได้เฉย
ไอโอยังไม่ได้ไปไหนเลยนาซานแม่งมาตายอีกรอบแล้ว
ว่างว่ะทำอะไรดีวะ
ๆมาข้างล่าง
นายมาข้างล่างใช่ถ้าน
ไปตายไปโยกไปตายเฮียวางมาก
ายว่าก็มาข้างล่างเร็วเออ
มันกระตกกระตก
เฮ้ยยูบู
ไปเอาบู
เนี่ยเรียกบูเรียก <laughs> รออยู่ให้เหรียญล่างพัง
ออกไม่ได้ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
โอ้ไม่โดน
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยเฮียเอ้ย
อะไรแม่งเนี่ย
ฟัก
ไม่รู้กูงง
ช่างมึงเหอะเฮียถ้าจะเล่นกันอย่างนั้นแล้วก็เฮียพวก
ก็งงอยู่เฮ้ยดีดีดีอยู่ดีก็เดินไม่
พี่กด W จนปุ่มจะ W จะหลุดแล้วนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหเฮียมึงจะดันกูทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีก็มาให้กูฆ่าเฉย
เลนล่างพร้อมเปล่ากระโดดลงนะ
เดี๋ยวรอก่อนรอ
โอ้ไม่มีสตันว่ะโอม
มึงมีอันตีเปล่าอยู่
พี่เขาอันตีไปแล้วพี่เขาอันตีไปแล้วพี่
ใช้ไปแล้ว
แล้วเอาเลย
เต้
เอาเร็วเลยเลยเคาะ
ลงแล้วลงแล้วลงทวิต
มันไม่มีอันตีเยอะ
โดน
อยู่ไหนวะ
นี่นี่
อย่าถามนะว่ารู้ว่าโดนกูได้ยินเสียงชิง
เล่นอารีโดนรู้แล้วสินะ ฟังแค่เสียงก็สามารถรู้ได้
โอ้ตัดคลิปไม่ได้
มันรู้ไอ้เรื่องอาลีอ่ะ
กลับก็ได้นะกลับก็ได้นะพี่อะไรนะ
ได้เปล่า
ไปเลย
เต้เต้
เออโอมมึงมาอยู่แทนกูมาเอา
ไม่อะ
มีชื่อเล่นว่าออฟ ไม่ใช่
หมายถึงเราอะกลับแล้วนะกลับไปซื้อของ
นาซัตจะเฮียมันจะออกไตฟอนในขณะที่เฮียบอสไม่มีไตฟอนแล้วไอ้สัตว์ เฮียนาซัตเล่นบนนี่หยาบพอสมควรเลยว่ะ
ออกอะไรดีอะ
เจอบี้เลยอะขอบอกนาซาร์อะเล่นบนอะ
ออกอะไรดีครับพี่น้อง
แม่งนาซัตกับนาซัตด้วยเย็ดแค่
ใส่เกาะ
เอาอยู่
อยากเอาอะ
เดี๋ยวกูอ้อมให้แป๊บนึงใจเย็นๆ
หวานมันมีเกาะอะไรบ้างอะ
อ้าวชาโค
ฮะ
เกาะอะไรบ้างอะมีเกาะป้องกันเวทกับเกาะ
ใส่ พี่เอาก่อนเอาอันนี้ซอนย่าก่อนก็ได้โอ้ยซอนย่าไม่ต้องเราได้หนึ่งเราเปรียบได้เปรียบใช่ปะ
ใช่
นาซานมันหายไปแล้วเลิกเล่น
อืม
เอาเป็นเอาเป็น
ไอ้ตาหลังอยู่มา
เอาเป็นไอ้อะไรนะไอ้คาถาสีฟ้าฟ้ามันชื่ออะไรนะ
อ๋อฟ้า
อะไรอะ ลายลายลายอะไรอะพี่
ไปไหนเฮ้ย
สวย
ยูมันชื่ออะไรนะลายลายเหรอ
เรียบร้อยดีครับ
ไลฟ์เก็ปเตอร์
อ่าลายลายสเก็ปเตอร์มันจะได้เกาะแล้วก็ได้นี้ด้วยอ่ะ
ลายลายสเก็ตเตอร์ งงเลยสิกู
เลไล
อ่าอยู่ในเกาะค่ะอยู่ในพลังชีวิตอยู่ในพลังชีวิต
ไม่อยู่ในพลังชีวิตไม่มีเกาะ
คาถาฟ้าเขาทาฟ้าเต้
เอออยู่ใน
คาถาสีฟ้าเหมือน
อ๋อเจอแล้ว
คาถาฟ้าเลย
คาถาไม่พูด
เจอแล้วเจอแล้ว
ดอทเลย
โอ้ซื้ออันนั้นมาด้วยนะ อะไรนะวอร์ดอะวอร์ด วอร์ด
ไอ
อ่าอ่าอ่า
ฟ้า
ตาวาสีฟ้าตาวาสีฟ้า
ไลท์สโตนเพื่อน
อืมอืม เอาอะไรดีพลังชีวิตดีไหมเนี่ย
ไหนดูดิเต้จะซื้อถูกป่าวะโอ้โหมึงกลับไปซื้อของครั้งแรกเลยเหรอ
โอ้ย
เออเนี่ยเพิ่งกลับ
ใช่มันก็กลับครั้งแรกเหมือนกันได้
ไลท์สโตนเพื่อนไลท์สโตนไลท์สโตน
ได้อันนี้มาเลยอ่ะ
เอ้า
อ้าวไอ้โบตีผิดตัวเหรอวะเมื่อกี้ถูกไหมเหรอ
ไม่
มันหายตัวหาย
ใส่สโตน
ข้างบนมีกี่ตัว
อ๋อ
ข้างบนมีกี่ตัวด้านล่างไม่หายหมดเลยอ่ะหวานกลัว
ข้างบนมีสอง
ออกโจมตีอย่างเดียวเลยดีกว่ามั้งอย่างนี้
ไอ้เหี้ยกูออกตามมึงมั่วเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้
มาแล้วบอส
มัน
มีอันติ เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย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 โอ้โหคนก็จะไปดูเพื่อนเท่าหน่อยแม่ง
ไม่น่ารอดอะบน
อยู่ดีก็มีตัวมาให้กูฆ่าอีกตัว
ล่างกำลังจะถึง กระโดดอาริต้า กระโดดอาริต้า
หายหายมิดหาย
ยังเนาะยังเนาะยังเนาะ
มิดหายแล้วระวังด้วย
โอ้ยเฮียบาใบกู
ไปไหนจ้าพี่น้อง
ไม่ต้องใช้แล้วนะเออ
มิดหายระวัง
ไถไถ
ไอ้เฮียถึงชิบหายเลยยิงตั้งนาน
ถึกดิ
วางเล่นแล้วอะ
ทวิตอยู่แถวนี้แหละทวิตอยู่แถวนี้
ทวี
แต่มันไม่
มัน
แถวนี้เดี๋ยวมันก็โยน
กล้าเข้าหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่สามคน
เดี๋ยวมันก็โยน
มึงกล้าเข้ามามันก็ตายฟรี
เข้ามาเฮ้อะ
แดก แดกผี โอแดก อลิตา
ไปไปมังกรมังกร
เฮ้ยชาโก้มันจะไม่มีของเหี้ยเลย
นี่นี่
อู้แหลกมาก
นี่ไงหนูเอ้ยไม่ใช่หนูสวิตช์
มังกรมังกร
อ้าววอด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 ตรงนี้วอดตรงนี้
วาดี
แป๊บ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 
วอดตรงนี้
วาดตรงนี้
เอามังกรไหม
ที่มี
เออ
ไม่มีทำไมนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปูปูปู
โอ้
ตีมันแล้วเราจะได้วาดตรงนี้ แต่แม่งถึกที่เห็น ไอ้เคียอยู่
โอ้ไม่ต้อง
ตัวโซนเลยสัตว์เอาเลยเอาเลย
เดินมาเอาเลเวลเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรก็เดินมาฆ่ามันเดินมาหากูไอ้เหี้ย
ไปฆ่าทวิตกันเถอะปะพี่เต้
ครับ
ปล่อย
โอ้
มันเก็บ CS นานเกินไปแล้ว
แต่เราต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ตรงๆเลยแล้วกันปะโอ้ยไม่ต้องแอบเฮีย
อ้าว
ดีดพินเนี่ย
เห็น
แล้วหนึ่งดีดพินไปเรื่อย
มันหนีแล้วว่ะ
อย่ากลัวดิแค่หนีเอง
นั่น เดินอ้อมเดินอ้อมอยู่มันเดินมาแล้ว
ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยเดี๋ยวมันอันติไปให้
เอ้ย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 เฮีย
ไอ้เหี้ย
เอาสักตัว
ออกมาออกมา ออกมา
กดแม่งทุกอันแล้วเนี่ยกด
ตอนแรกอาจจะไม่ตายแล้วตอนนี้โอ้โหเอลฟอร์สยิงอันตี
มั่ว โอ้โห ยิงกูหายเป็นฝุ่นเลยเฮีย
ไหนล่ะ โอเค
ไอ้เฮียมันแอบเนียนมายิงนี่หว่าโคตรเฮียเลย
โชคมีความสุขกูไปล่ะ
โอ้โหเอาหวานนอนด้วย
โอ๊ตป้อมให้กูดูหน่อยดิโอ้โหไอ้เหี้ย
หายหมดเลยอ่ะ
โชคดีมีความสุขกูไปล่ะ
ไอ้เฮีย
พวกมึงฆ่านาซัตกูไม่ได้ก็ลาก่อนนี่
เละเป็นปุ๋ยเลยเฮียเจอใครยิงไปวะ
ยาวเลยโมดยาว
เอ้ยใครมาเอาป้อมฉัน
โบนไม่สบายแล้วไอ้เหี้ย
ตามมา
ยาวอ่ะ อยากตาย ตาย กลับละ
ได้ชัวร์โบท
หน้าตัดแม่งยิ้มแย้มไอ้เหี้ยอยู่เฉย
ตัวกูอยู่ไหนวะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่มีอันติถ้ามีอันติน่าจะซ้อนเร็วกว่านี้
โอ้โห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 เอาไปยิ่งใครดี
เอาบูเลยเอาบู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 มันมีป่าวะบอส แปลว่าเดี๋ยวมีคนมา ป่าบอส <laughs> รู้ใช่ไหมเราควรจะทำอะไรกัน
มีคนอยู่ตรงแม่น้ำหรือเปล่าวะ
ใช่
ไม่มี
คาโคป่ะ
เมื่อกี้อลิตาอลิตาอยู่ตรงแม่น้ำ
เอาเหรอ
ลิตาเออ
เจอควายอยู่ตัวหนึ่ง มันคือควายหรือวัววะ
มามา
เนี่ยสแกนวอร์ดตรงนี้สแกนวอร์ดตรงนี้
ใจเย็น
ฮะฮะเดี๋ยวกดไงวะ
ได้เอาสแกนวอร์ดมาเปล่า
ไม่ได้เอามา
ไงมีคนมา
อ๋อ เดี๋ยวขายตัวเลขสี่นะแล้วก็เอาซื้อสแกนวอร์ดมาแทน
ไอ้สิ
อะไรอ่ะ
วับลงลงนะลงนะลงนะลงนั้นแหละ
อาตีไปแล้วอาตีไปแล้ว
เว้ย
ไม่ต้องแล้วมั้ง เอาป้อมก็ได้มั้งเนี่ยเอาป้อมแล้วกัน
เอาหมดอะยอมหมดอะ
อ้าวเยี่ยแม่งยอมแพ้
อ้าวยอม
ยาวว่ะ สุดระยะว่ะชาม
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะพี่เต้
บอกแล้ว
เออ
เดี๋ยวมาสองตัวก็
ชนะแล้วอ่ะ
พา แบกทีมให้
มันไม่ได้อย่างนี้ทุกครั้งไง